ท่านประธานคณะกรรมการปปช ท่านวัชรพล ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ท่านคณะกรรมการปปช ท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณมากที่ให้เกียรติเชิญผมมาร่วมงานที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในวันนี้นะครับ ผมเพิ่งเรียนท่านประธานวัชรพลว่าผมเพิ่งเดินทางกลับมาจากประเทศจีนเมื่อวานนี้เองนะครับ ผมได้เรียนท่านว่าการเดินทางครั้งนี้เป็นทริปที่สมบูรณ์และได้ประโยชน์อย่างสูง และสิ่งที่ผมรู้สึกเลยก็คือว่าทุกครั้งที่ผมไปเยือนประเทศอื่นๆนั้น นักลงทุนนักธุรกิจทุกประเทศที่ไปต่างมองเห็นเป็นภาพเดียวกันว่าประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่มีศักยภาพสูงมาก และเป็นเกตเวย์ที่แท้จริงของอาเซียน ผมเรียนท่านเลยว่าท่านสามารถไปพูดคุยกับนักธุรกิจของจีนรายไหนก็ได้ ขณะนี้เขามีความพร้อมอย่างยิ่งที่จะเข้ามาที่เมืองไทย เพียงแต่เขากำลังแสวงหา partner ที่เหมาะสม ที่เขาจะสามารถร่วมหัวจมท้ายได้ในการทำธุรกิจในระยะยาว ซึ่งผมก็ได้เรียนเขาว่าผมกับผู้ที่เกี่ยวข้องจะพยายามสรรหานักธุรกิจที่ดี บริษัทที่ดี เพื่อเป็นหุ้นส่วนระยะยาวของเขาให้จงได้ คำถามหนึ่งที่ผมมักจะได้รับการสอบถามจากต่างประเทศก็คือว่า เขาเห็นและยอมรับว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจของไทยนั้นค่อยๆฟื้นตัวโดยลำดับ แม้ว่าเศรษฐกิจโลกจะถดถอยอยู่ในสภาพทรงกระทรุด และมีความเปราะบางอย่างยิ่งต่อความเสี่ยงนานาประการไม่ว่าเศรษฐกิจหรือการเมือง แต่เศรษฐกิจของไทยนั้นกำลังฟื้นตัวขึ้นโดยลำดับ แต่คำถามที่เขาให้ความสำคัญมากกว่านั้นก็คือว่า มีอะไรที่จะทำให้พวกเขาแน่ใจได้ว่าเศรษฐกิจของไทยนั้นจะสามารถเติบโตต่อไปได้อย่างยั่งยืน ผมเรียนเขาว่าสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นชัดๆเลยก็คือว่า ประเทศไทยในขณะนี้เนี่ยโดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรี ให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกเลยกับการปฏิรูปประเทศ ในขณะที่ประเทศอื่นในขณะนี้เท่าที่ผมเห็น มีน้อยประเทศมากที่มุ่งมั่นในการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปรับโครงสร้างของการบริหารราชการแผ่นดิน การบริหารเศรษฐกิจ กฎเกณฑ์ระเบียบกฎหมาย แต่ประเทศไทยในขณะนี้โดยการนำของท่านนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชา ให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับการปฏิรูปประเทศ และการปฏิรูปประเทศนั้นเราเน้นจริงๆแล้วอยู่ที่หลักสามตัว ตัวแรกก็คือเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำของประเทศไทย ความเหลื่อมล้ำเป็นปัญหาใหญ่ที่เราพยายามลดช่องว่าง ถ้าหากเราสามารถลดช่องว่างลงไปได้ ปัญหาความขัดแย้งทางสังคม และการเมืองในอนาคตข้างหน้าก็จะน้อยลง เป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องยาก แต่เป็นสิ่งที่เราต้องทำ ประการที่สองที่เราเน้นในการปฏิรูปก็คือการยกระดับความสามารถเชิงแข่งขันของประเทศ ประเทศไทยนั้นได้มีโอกาสใช้ประโยชน์จากบุญเก่าที่สั่งสมกันมา สามสิบ ปี แต่บุญเก่านั้นมันอยู่ในช่วงถดถอย ความสามารถเชิงแข่งขันของประเทศนั้นลดน้อยถอยลง ภายใต้ภาวะที่ต้องแข่งขันกับประเทศอื่นที่กำลังขึ้นมาใหม่ และประเทศที่พัฒนาแล้วที่มีความก้าวหน้าเชิงเทคโนโลยีที่สูงกว่าเรา ฉะนั้นเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งอยู่ที่เราต้องปรับปรุงความสามารถการแข่งขันของประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทรัพยากรของมนุษย์ คนไทยเรารวมทั้งเรื่องของเทคโนโลยีวิทยาการ แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือประการที่สาม คือการปฏิรูประบบ governance หรือธรรมาภิบาลของประเทศไทย เพราะ governance นั้นมันครอบคลุมกว้างขวางเหลือเกิน ซึ่งรวมไปถึงเรื่องของการปราบปรามเรื่องของทุจริต corruption เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ท่านนายกเอาใจใส่และถือเป็นเรื่องสำคัญ โดยท่านได้ตั้งคณะกรรมการต่อต้านทุจริตแห่งชาติขึ้นมาหรือที่เรียกว่าคตช.ท่านนายกเป็นประธานเอง และเริ่มมีการประชุมและกำชับสั่งการในหลายๆเรื่อง จนกระทั่งทำให้ทุกอย่างนั้นค่อยๆพัฒนาดีขึ้นโดยลำดับ เรื่องทุจริตคอร์รัปชันนั้นเนี่ย ถ้าเราจำมันได้ เวลาเขาวัดกันเขาวัดที่ตัว Index ซึ่ง ที ไอ หรือ Transparency Index เป็นคนวัดทุกปี ท่านเชื่อไหมครับว่าตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า มาถึงปี สองศูนย์หนึ่งห้า คะแนนโดยเฉลี่ยของเรานั้นอยู่ที่ระดับประมาณ หกสิบแปด กว่าๆแต่มาถึงจุดที่แย่ที่สุดเมื่อประมาณสัก สาม ปีที่แล้ว ประมาณปี สองศูนย์หนึ่งสาม ถ้าจำไม่ผิด สามสี่ ปีที่แล้วนะครับ ปีนั้นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เราได้ระดับที่ประมาณหนึ่งร้อยสองนะครับ คือยิ่งสูงและยิ่งแย่นะครับ เราได้หนึ่งร้อยสอง แต่จากนั้นเป็นต้นมาหลังจากที่ท่านนายกเข้ามา และมีการตั้งคณะกรรมการและขับเคลื่อนอย่างชัดเจน ลำดับมันก็ค่อยๆดีขึ้น จนกระทั่งมันอยู่ในระดับที่ประมาณ เจ็ดสิบหก เมื่อปีล่าสุดที่ผ่านมา และด้วยความพยายามอย่างต่อเนื่องที่รัฐบาลทำอยู่ในขณะนี้ เราก็เชื่อว่าในปีต่อๆไปนั้น มันจะดีขึ้นโดยลำดับ ถามว่าการแก้ไขเรื่องธรรมาภิบาลเนี่ย จุดสำคัญอยู่ที่ตรงไหน ผมคิดว่าประเทศไหนมันก็คล้ายๆกัน มันมีเสาหลักอยู่สองเสา ซึ่งสำคัญอย่างยิ่ง เสาหลักแรกเลยก็คือภาครัฐ และองค์กรอิสระต้องมีความเข้มแข็ง เมื่อกล่าวถึงองค์กรอิสระ ปปช.เป็นด่านหน้าเลย ปปช.สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเหล่านี้เป็นต้น เป็นฟรอนต์ไลน์ที่ต่อสู้เพื่อเรื่องนี้มาโดยตลอด ผมดีใจที่คณะกรรมการปปช.มีความตั้งใจอย่างสูง รัฐบาลพยายามจะจัดหางบประมาณให้ เพื่อให้ทันกับความต้องการ เพื่อให้สามารถพัฒนาบุคลากรที่เพียงพอเพื่อทำงานทางด้านนี้ ทำไมคอร์รัปชันถึงเป็นสิ่งที่ต้องดูแลจัดการให้เรียบร้อย ถ้ามองในเชิงเศรษฐศาสตร์แน่นอน ใครๆก็บอกว่าคอร์รัปชันนั้นมันทำให้ต้นทุนการผลิตต้นทุนการประกอบการมันสูงขึ้น inefficient มันเกิดขึ้นในระบบทำให้ทุกอย่างนั้นการแข่งขันน้อยลง สู้เขาไม่ได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคอร์รัปชันเนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่ทางด้านของเศรษฐศาสตร์ แต่มันกินลึกเข้าไปถึงศีลธรรมของคน คนเราถ้าลองรู้ว่าการทุจริตเป็นสิ่งที่ไม่ดี เป็นสิ่งที่ขัดต่อคำสอนทางศาสนา แล้วเรายังฝืนทำมัน และยอมรับมัน ยอมรับในสิ่งที่ผิดเป็นถูก มันจะเหมือนกับมะเร็งร้ายที่ค่อยๆซึมเข้าไป ซึมเข้าไป กับคนไทยทุกๆคนในอนาคตข้างหน้า ในอดีตเวลาเราพูดถึงการทำไม่ดี คอร์รัปชัน คนจะหลีกเลี่ยง แต่ในอนาคตถ้าเราไม่ดูแลให้เต็มที่ จะกลายเป็นว่าใครทุจริตได้ คนนั้นฉลาด คนนั้นอยู่ได้ คนนั้นได้กำไร เศรษฐกิจเสื่อมโทรมนั้นไม่เป็นไร แต่ถ้าคนไทยเราเสื่อมโทรมด้วยศีลธรรมจรรยา ประเทศมันยืนอยู่ไม่ได้ ฉะนั้นถ้าท่านดูหลายๆประเทศในโลกนี้ มีหลายประเทศทีเดียวที่ขึ้นไปสู่จุดที่เจริญมาก แล้วจู่ๆก็พลิกผันค่อยๆ ถดถอยลงมา มันไม่ใช่ declining แต่มันเป็น decaying state และสุดท้ายเมื่อ decaying state มันจะก้าวไปสู่สิ่งที่เราเรียกว่า fail state ในที่สุด หลายประเทศทีเดียว ลงไปถึงระดับเด็กเล็กๆ ที่เริ่มรู้จักการติดสินบน ประเทศอย่างนี้ไม่สามารถยืนอยู่ได้อย่างแน่นอน ฉะนั้นมะเร็งร้ายตัวนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องยุติ ต้องจัดการให้เด็ดขาด ภาครัฐเองพยายามหลายหลายอย่างที่ออกมา เพียงแต่ว่าข่าวนั้นออกไปน้อย จริงๆแล้วถ้าเราดูให้ดีๆ เฉพาะแค่กระทรวงการคลัง กรมบัญชีกลาง และอีกหลายๆกระทรวง ก็ทำในสิ่งที่น่าสรรเสริญอย่างยิ่ง ยกตัวอย่างง่ายๆ ล่าสุด เราเพิ่งจะออกพรบจัดซื้อจัดจ้าง ที่มีความโปร่งใส ที่ให้เวลากับเอกชนเข้ามาดูแลในสิ่งเหล่านี้เป็นต้น เรามีเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลเป็น Open Government โครงการทั้งหมดจะขึ้นสู่เว็บไซต์ เปิดเผยว่ามีอะไรบ้าง ต้นทุนเป็นยังไง หลายๆสิ่ง ท่านนายกสั่งการด้วยตัวเอง ผมนั่งฟังอยู่โดยตลอด ให้ทุกกรมกรองทุกงานที่เกี่ยวข้องในการจะต้องมีการประมูล ต้องมีการเปิดเผยข้อมูล ให้เอกชนมีโอกาสเข้ามาตรวจสอบ เข้ามาดูแลในสิ่งเหล่านี้ อย่างที่เราเรียกว่า cost เป็นโปรเจกต์ที่ดีมาก เรามีโครงการที่เราเรียกว่า Integrity Pact หรือการที่มีบุคคลที่สามเข้ามาจอยกับเรา มีข้อตกลงเชิงศีลธรรม ถ้าหากไม่เป็นไปตามข้อตกลง มันก็ต้องมีความผิดต่อไปว่ากันไปในอนาคตข้างหน้า เรากำลังมีเรื่องของบัญชีเดียว เพื่อที่จะให้เอกชนที่เคยหลบเลี่ยงภาษีติดสินบนเจ้าหน้าที่ได้หันมากลับตัวเป็นคนดีซะ และผลดีมันก็เกิดขึ้นมาแล้วก็คือ แวต เนี่ยเพิ่มสูงขึ้น สิ่งเหล่านี้ไม่เคยปรากฏมาก่อน เรื่องของระบบบัญชีเดียว เรากำลังขับดันโปรเจกต์ในเรื่องของ e-government payment หรือ e-payment พูดง่ายๆคือว่าอนาคตข้างหน้าการจ่ายเงินทุกระบบนั้นไปในช่องทางของอิเล็กทรอนิกส์ การจะทุจริตการหลบภาษียากยิ่ง ฉะนั้นถ้าเรามองในลักษณะนี้เราจะเห็นการขับเคลื่อนของภาครัฐที่มีมาก ในหลายหลายกระทรวงทีเดียว ไม่ใช่เฉพาะกระทรวงการคลังอย่างเดียว แต่สิ่งนี้ข่าวไม่ค่อยออกไป เพราะเราไม่ค่อยให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้ เรามัวแต่ไปให้ความสำคัญกับคำว่า จี ดี พี ว่าจะโตกี่เปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งเหล่านี้นี่แหละที่ทำให้ว่าอนาคตข้างหน้า จี ดี พี จะโตเท่าไหร่ มันอยู่ที่ตรงนี้ และเป็นดัชนีที่ต่างประเทศให้ความสำคัญอย่างยิ่งในการวัดความสามารถเชิงแข่งขัน มันแฝงอยู่ในตัวที่เขาเรียกว่าปัจจัยเชิงสถาบัน institutional factor ที่ World Economic Forum ใช้ในการวัดเรา ตัวนี้เราได้คะแนนไม่ดีมาโดยตลอด แต่ผมเชื่อว่าตัวนี้จะค่อยๆดีขึ้นโดยลำดับ ในการทำเรื่องเกี่ยวกับ Easing Doing Business ที่เราเป็นคนขับเคลื่อนอยู่ในขณะนี้ หลายตัวดีขึ้น มันทำให้ขั้นตอนต่างๆลดลง สิ่งสำคัญก็คือว่าต้องการให้ judgment น้อยที่สุด เพราะเมื่อไหร่ที่เปิดช่องให้มีการใช้ดุลยพินิจเมื่อไหร่ มันเป็นการเปิดช่องให้มีการทุจริตคอร์รัปชันทันที ความพยายามเหล่านี้ ไอ เอ็ม ดี เริ่มเห็น ปรับตำแหน่งเราดีขึ้น ต่อไปเราเป็นเล็งที่ World Economic Forum การส่งผ่านข้อมูลจะต้องส่งผ่านให้เขา ข้อมูลเหล่านี้ถึงแม้เราทำแต่ข่าวมันออกน้อย ต่างประเทศรู้น้อยมาก ฉะนั้นการสื่อความต้องสื่อความให้ดี แล้วจริงจังกับมัน นี่คือความพยายามของภาครัฐในการที่จะทำในสิ่งเหล่านี้ให้ดีขึ้น เรื่องของบทลงโทษ ผมเชื่อว่าการลงโทษต้องมี และต้องเฉียบขาดด้วย เพื่อเป็นเยี่ยงอย่าง คนไทยเรานั้นต้องมีทั้งพระเดชทั้งพระคุณ มีพระคุณอย่างเดียวไม่เพียงพอ ฉะนั้นเรื่องนี้คงเป็นเรื่องที่ทางการจะต้องว่ากันไป ผมจะได้เรียนท่านประธานกรรมการปปชว่ามีอะไรให้รัฐบาลช่วยเหลือสนับสนุน เรื่องของกำลังคนเรื่องงบประมาณ ก็ขอให้บอกมา เรื่องนี้สำคัญอย่างยิ่ง ท่านบอกผมว่าท่านต้องการงบประมาณที่เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์กับเรื่องของรายได้ประชาชาติ เรายินดีพยายามที่จะทำให้ เพื่อว่าไอ้ความพลังในการแก้ไขเรื่องนี้จะได้มีพลังที่เต็มที่ แต่เสาหลักภาครัฐอย่างเดียวนั้นไม่พอ เสาหลักที่สำคัญที่สุดและดีไม่ดีมากกว่าภาครัฐด้วยซ้ำไป ก็คือเสาหลักเรื่องของภาคประชาสังคม หรือ civil society Civil society นั้นเป็นเรื่องใหญ่มากในประเทศที่พัฒนาแล้ว แต่ในประเทศไทยดูเหมือนว่าเป็นเรื่องที่เราละเลยกันมาพอสมควร เรามองว่าหน้าที่ทุกประการนั้นอยู่ที่ภาครัฐบาล อยู่ที่นายก อยู่ที่รัฐมนตรี อยู่ที่ปปช ถ้าทุจริตคอร์รัปชันมีมากก็คือว่าเป็นความผิดของสิ่งเหล่านี้ จริงๆไม่ใช่เลย ยิ่งทุจริตคอร์รัปชันมีมากเท่าไหร่ มันสะท้อนให้เห็นว่าภาคประชาชนของเรา ภาคประชาสังคมของเราอ่อนแอ ไม่เข้มแข็ง ไม่มีทางเลยที่ท่านจะปัดความรับผิดชอบนี้ได้ ในประเทศที่พัฒนาแล้วปราบปรามคอร์รัปชันได้อย่างแท้จริงนั้น ภาคประชาสังคมเขาแข็งแรงมาก ทั้งเอกชน เมื่อเวลาผมพูดถึงภาคประชาสังคม ผมหมายถึงเอกชนบวกประชาชน ไม่ได้แยกกัน เพราะเอกชนนั้นก็คือประชาชน ประเทศอย่างเช่นสิงคโปร์ ฮ่องกง เขาได้คะแนนสูงมากเรื่องของการต่อต้านทุจริตคอร์รัปชัน เพราะภาคประชาชนเขาแข็งแรงมาก สิงคโปร์เนี่ยลองมีใครสักคนหนึ่งเนี่ยมีกลิ่นว่าคอร์รัปชัน คนคนนั้นก็ยืนอยู่ยากแล้ว ญี่ปุ่นลองทุจริตนิดเดียว คุณไม่มีทางที่ยืนอยู่ได้ในสังคมเลย ไม่มีที่ยืนให้คุณยืนในสังคม เกาหลีใต้สามารถพัฒนาเร็วขนาดนี้แรงขนาดนี้ เพราะว่าเขาเอาจริงกับเรื่องของการใช้ภาคประชาสังคมเนี่ยยืนหยัดขึ้นมา ทุกคนพร้อมจะส่งเสียง พร้อมจะบอกรายชื่อว่าคนนั้นคนนี้เป็นคนทุจริตคอร์รัปชัน ไม่ว่าคนนั้นจะยิ่งใหญ่สักแค่ไหน นั่นแหละทำให้คนไม่กล้าทุจริต เพราะเขาจะไม่มีที่ยืนในสังคม แต่ของเราทุจริต บางคนรู้แน่ๆว่าทุจริต ก็ยังยืนยิ้มอยู่ ฉะนั้นจะให้โทษใคร โทษภาครัฐเหรอ หรือว่าโทษภาคประชาชน ภาคประชาสังคม อันนี้เป็นการบ้านที่ฝากคิด ผมจำได้ผมเคยอ่านบทความเรื่องหนึ่ง เขาพูดถึงประเทศประเทศหนึ่ง มีคนที่ต่อสู้เรื่องคอร์รัปชันคนหนึ่งเขาเล่าให้ฟัง พูดในงานแห่งหนึ่ง เขาบอกว่า การที่จะทำให้ภาคประชาชนตื่นตัวขึ้นมา แน่นอนที่สุด มันอยู่ที่จิตสำนึกของคน การปลูกฝังจิตสำนึกต้องให้ลึกลงไปเลย ฝังใจเลยว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่เลว ไม่มี compromise ในสิ่งเหล่านี้ ไม่มีว่าอันนี้พอใช้ได้ อันนี้พอรับได้ อันนี้เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้โลกตะวันตกนั้น ที่เขาพัฒนาได้ไปได้ไกลมาก เพราะเขาสร้างปัจจัยตรงนี้เนี่ยอยู่ในสิ่งที่เราเรียกว่า character ของเด็ก เขาไม่ได้บอกว่าคุณต้องเรียนหนังสือเก่งนะ ต้องเป็นเจ้าคนนายคนนะ แต่เขาบอกว่า honesty ความซื่อสัตย์ไม่ทุจริต ต้องปลูกฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ต้องไม่ยอมรับโดยเด็ดขาด เด็กที่ถูกปลูกฝังชนิดตั้งแต่เล็กจนโตแน่นอนที่สุด เมื่อเจอสิ่งเหล่านี้ในชีวิตจริง เขาจะไม่ยอมรับ เขาจะถือว่าเป็นสิ่งซึ่งน่าละอาย ฉะนั้นเราต้องทบทวนสิ่งเหล่านี้ในวิธีการปลูกฝังจิตสำนึกให้กับเด็กของเราตั้งแต่เล็กๆ ปลูกจิตสำนึกเหล่านี้ให้กับนักธุรกิจ ซึ่งคิดว่าถ้ามีเงินสักอย่างแล้วสามารถทำทุกอย่างได้ ให้เขารู้จักอาย รู้จักเกรงกลัว สิ่งเหล่านั้นมันไม่ได้ทำเพียงแค่กฎหมายอย่างเดียว มันเป็นเรื่องของ pressure group จากสังคมว่า คนอย่างนี้ ธุรกิจอย่างนี้ ประเทศไทยไม่ต้องการ ต้องให้ชัดเจนออกมา บุคคลคนนี้ที่กล่าวในงานนั้นเขาเล่าให้ฟังบอกว่า เขามีหลักการอย่างหนึ่งที่เป็นการต้านเรื่องทุจริตที่ดีพอก็คือว่า คนเราเนี่ยมันจะต้องรู้จัก draw the line ขีดเส้น เหมือนที่เราขีดเส้นบนหาดทรายเนี่ยว่าเส้นนี้เนี่ยถ้าเกินกว่าจุดนี้เนี่ยมันคือทุจริตแล้ว รับไม่ได้ เขาบอกว่ามันมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งบอกว่า How Good People Turns Evil คนดีๆเนี่ยกลายเป็นคนชั่วร้ายได้ยังไง เขาก็บอกว่าหนังสือเล่มนี้มันขายดีมาก เป็นเพราะคนเราเนี่ยมันมีเส้นแบ่งตรงนี้ เส้นถ้าเขาก้าวข้ามไปเพียงครั้งเดียวเท่านั้นเองเนี่ยไอ้ครั้งต่อไปเนี่ยมันจะง่ายขึ้นเรื่อยๆ ครั้งแรกนี่ลำบากใจ กลุ้มใจ เขาบอกว่าเขาเองเนี่ยเขาเคยประสบสิ่งเหล่านั้นมาก่อน ถูกเธอเอาเงินมาใส่ซองมาให้ บอกว่าไปคิดดูให้ดีนะทำสิ่งเหล่านี้ trace ไม่ได้ ไม่สามารถบอกได้ว่าใครเป็นใคร นิดหน่อยเท่านั้นเอง เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ เขาบอกเขากลับไปนอนคิดนอนไม่หลับ แล้วสุดท้ายที่สุด เขาสำนึกว่าถ้าทำในสิ่งเหล่านี้ เขาจะละอายแก่ใจ ละอายต่อสิ่งที่ตัวเองทำมาโดยตลอด เขาปฏิเสธเงินก้อนนี้ หลังจากนั้นวันเขาปฏิเสธไปได้ การปฏิเสธครั้งต่อไปจะง่ายขึ้นเรื่อยๆ พูดง่ายคือว่าไอ้เส้นนี้เนี่ยเป็นเส้นสำคัญอย่างยิ่ง ความหมายมันก็คือว่า ถ้าสังคมไหน ถ้าปล่อยให้คนในสังคมนั้น เริ่มก้าวข้ามเส้นแบ่งนี้ได้เรื่อยๆ งานติดขัด หยอดน้ำมันนิดหน่อยให้งานมันเดิน ไม่ได้บาปหรอก ไม่งั้นเราสู้คู่แข่งเขาไม่ได้ หยอดน้ำมันลงไป ถูกปรับบนทางด่วน ขี้เกียจไปจ่ายค่าปรับ หยอดน้ำมันซะหน่อยนึง แล้วก็จะไปสะดวก ติดต่องานการราชการ หยอดซะหน่อยนึง อย่าประมูล หยอดซะมากๆซะหน่อยนึง แล้วทุกอย่างก็ง่ายขึ้นโดยลำดับ อันนี้คือการ cross the line ข้ามเส้นไปเรื่อยๆ แล้วถ้ามันเกิดกับคนทุกๆคนหรือคนส่วนใหญ่ของประเทศ มันก็เหมือนโรคร้ายที่แพร่เชื้อเต็มไปหมด เหมือนกับที่หลายๆประเทศประสบมา แล้วประเทศทั้งประเทศก็ล้มคลืนลงไป มันต้นไม้ใหญ่ที่มันเน่าที่ราก ฉะนั้นไอ้เส้นแบ่งอันนี้สำคัญมาก มันเป็นเส้นแบ่งแห่งศีลธรรม ที่เราจะต้องไม่เพียงแต่ปลูกฝังในจิตใจของเด็กรุ่นใหม่ แต่ต้องสร้างสิ่งเหล่านี้ให้มันเกิดขึ้นว่า คนทุกคนจะไม่ยอมรับเลยในสิ่งเหล่านี้ และเมื่อเห็นอีกคนหนึ่งที่ทำเหมือนเหมือนกัน และรู้ว่าคนนี้ทำ เขาจะต้องไม่อยู่นิ่งอยู่กับที่ ต้องเปิดเผยออกมา ต้องสร้าง pressure ออกมาให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นไม่ได้เลย การใช้ peer group ตรงนี้สำคัญอย่างยิ่ง ฉะนั้นภาคประชาสังคมถึงมีความสำคัญอย่างยิ่งยวด ทางด้านการพัฒนาเศรษฐกิจเนี่ย มันเป็นทฤษฎีหนึ่งชัดเจนเลย ประเทศที่จะพัฒนาได้เร็ว ก้าวหน้าได้ไกล ประเทศนั้นต้องมีสิ่งที่เรียกว่า social capital คือทุนทางสังคม social capital social capital ไม่ใช่เงินนะ แต่หมายความว่ามันมีความผูกพันกันเป็น networking ของภาคประชาชนที่ยิ่งใหญ่เลย ร่วมกันทำในทุกสิ่งซึ่งทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ประเทศที่มี social capital ที่สูง มันก็จะมี social trust ที่สูง สามารถพัฒนาประเทศได้เร็ว จะไม่ยอมให้สิ่งชั่วร้ายใดๆเกิดขึ้นโดยง่ายได้ ผมจะไม่บอกว่าประเทศไทยเรามี social capital สูงหรือต่ำ เราประเมินในใจเราเรารู้ ฉะนั้นภาคประชาสังคมเป็นภาคที่สำคัญอย่างยิ่ง และคนที่จะนำนั้นต้องเป็นภาคเอกชน เพราะเอกชนนั้นแข็งแรง ภาคประชาชนเรายังไม่แข็งแรงเท่าไหร่ เพราะคนของเราจน ถ้าภาคเอกชนคิดว่าธุระไม่ใช่ เราทำว่าเราตั้งองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันแต่เราไม่มี action ออกมา อันนั้นถือว่าเราไม่ได้นำอย่างแท้จริง รัฐวางกฎระเบียบได้กลตออกกฎเกณฑ์เต็มไปหมด เราได้รับการ ranking ว่าบริษัทของเรานั้นโปร่งใสแข็งแรงติด top ในเอเชีย ในเอเชียนี่ในอาเซียนนี่เราไม่ได้ด้อยกว่าใครเราดีที่สุดด้วยซ้ำไปในหลายบริษัท แต่สิ่งเหล่านี้นั้นท่านต้องอย่าลืมว่า เอกชนส่วนใหญ่นั้นไม่ได้อยู่ในตลาดทรัพย์ เอกชนส่วนใหญ่อยู่ทั่วไปหมด ท่านจะคุมเขาอย่างนี้ได้อย่างไร จะคุมเขาได้ก็ต่อเมื่อ ภาคประชาสังคมนั้นแข็งแรงเข้มแข็ง ฉะนั้นการเคลื่อนไหวทางสังคม social movement เนี่ยนำโดยปปชนำโดยรัฐบาล และร่วมกับภาคประชาชน มันถึงจะมีพลังที่ยิ่งใหญ่ ให้รู้เลยว่าถ้ามีการเลือกตั้ง นายคนนี้นายคนนี้ ประวัติด่างพร้อย แม้ไม่มีใบเสร็จ ต้องให้สอบตกการเลือกตั้งให้ได้ เกาหลีใต้เคยทำมาแล้ว โดยที่ไม่ต้องมีใบเสร็จ นั่นมาจาก Social Capital มาจากภาค Civil Society ที่แข็งแรงของเขา ฉะนั้นเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งที่ท่านคณะกรรมการปปชร่วมกับภาคประชาชนร่วมกับภาคเอกชนในวันนี้จัดงานในนี้ขึ้นมาท่านต้องดูว่าในแผนการที่เดินเหล่านี้เนี่ยจะดึงพลังที่ยิ่งใหญ่จากเอกชน ประชาชนรัฐบาล หรือที่ผมเรียกของผมเองว่าประชารัฐเนี่ยมากำจัดการทุจริตคอร์รัปชันได้อย่างไร อย่าให้เป็นแค่แผนการบนกระดาษ อย่าลืมคำหนึ่งก็คือว่าถ้าท่านไม่จ่ายคอร์รัปชันไม่มีทางเกิด แต่ที่มันเกิดขึ้นมาได้เพราะว่าบางคนบางท่านยอมจ่าย คิดว่าการจ่ายนั้นเป็นการซื้อความได้เปรียบ การซื้อสินทางรัฐ จริงๆแล้วไม่ใช่ อันนั้นคือการทำให้ประเทศทั้งประเทศย่ำแย่ในระยะยาว ทำลายศีลธรรม ทำลายความดีงาม ทำลายศักดิ์ศรีของประเทศ ให้เป็นที่อับอายของโลก ขอขอบคุณคณะกรรมการปปชนะครับ ที่จัดงานวันนี้ขึ้นมา และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ผลที่น่ายินดี ใช้ได้ต่อไปในอนาคตข้างหน้าขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณขอเชิญท่านรองนายก